เราเข้าฉากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เป็นการทำการบ้านละเอียดเห็นไหมว่าปืนเมื่อก่อนไม่เหมือนกับสมัยนี้ เพราะฉะนั้นต้องฝึกจริงๆคุณผู้ชมไปติดตามได้เลยฟ้าเพียงดินสามตอนสุดท้ายแล้วดูได้ตั้งแต่คืนนี้เลยสองทุ่มยี่สิบนาทีนะคะหมดเวลาของวันบันเทิงแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะไปซ้อมเต้นก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณเดียนะคะขอบคุณวันบันเทิงค่ะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้นะคะมีรถเก๋งค่ะประสบอุบัติเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์จังหวัดชลบุรีแล้วก็มีคนเสียชีวิตในรถด้วยแต่ประเด็นก็คือกู้ภัยไม่พบร่างค่ะทิ้งศพอยู่ในซากรถนานสิบสองชั่วโมงเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
บ้านกองน้ำอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
พระโขนงครับ
พระขนอย
บางกะปิ
บางกะป๋อย
ประชาชื่นครับ
ประชาฉอย
เชียงใหม่ครับ
บ้านกรองน้ำมีสาขาเยอะสุดทั่วประเทศ
ยกนะลูกเนาะ
บ้านกรองน้ำ
ช่วยด้วย
นี่คือชั้นผิวหนังของคนเราเมื่ออายุมากขึ้น ต้องเติมกิฟฟารีนไฮยา Super Concentrate Serum มีเปปไทด์เซรามายและไฮยาลูรอนเข้มข้น
กิฟฟารีนไฮยา Super Concentrate Serum ไม่ลืมขวดนี้นะคะ อ้ำใช้คู่กันตลอดเลยค่ะ
วันนี้ห้องประชุมเปิดกว้างทั่วเมืองไทย
ออกมาจะพบว่าตัวคุณนั้นมีพลังที่ซ่อนไว้ภายในออกมาจะทำให้ดวงตาของคุณเปิด
ออกมาจัดประชุมในที่ใหม่ๆให้ไอเดียบรรเจิด ออกมาจัดกิจกรรมให้รางวัลพนักงาน ร่วมรักโลกเพื่อสร้างความสามัคคี ออกมาจัดประชุมสัมมนาพาองค์กรสู่ความสำเร็จสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือทีเซ็ป
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโม่พลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อนสะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโม่พลัสแพ็คใหม่
เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะคนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ จริงๆแล้วมันก้าวข้ามที่เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกเราทำได้ มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งให้เรายิ้มยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
พร้อมสู้ไหม ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย ผมยาวก็เอาอยู่
ซันซิลใหม่ผสานเรียลตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น ห้า เท่า วัดผมที่ยาวสวยทุกมิติเอาอยู่ทุกนัด
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ สี่ ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม อร่อยคนอร์
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ใช้โลชั่นวิตามินแบบเดิมๆ ผิวก็ยังคล้ำเสียสะสม ต้องนี่ใหม่ Vaseline Superfood เหนือกว่าด้วยการล็อกคุณค่าวิตามิน ด้วย Fresh Lock เทคโนโลยี ให้ผิวดูเนียน bright ใสเด้งสิบเท่า ผิวสดสวยสุดใหม่ Vaseline
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ครั้งแรก Cornetto Hershey's ประสบการณ์ช็อกโกแลตแบบใหม่ พร้อม choc chip เคี้ยวเพลิน และช็อกโกแลตเข้มข้นจาก Hershey's Cocoa ในโคนกรุบกรอบ อืม ใหม่ Cornetto Hershey's ต้องลอง
โอลิเวล่าชุดเซ็ตสุดคุ้ม เจ็ด ชุด สาม ลายใหม่ สีน้ำเงินลายเขียว สีแดงเลือดหมู สีฟ้าลายแดง มาพร้อมสี่ลายล่าสุดไม่ซ้ำใคร โปรโมชั่นพิเศษ โอลิเวราชุดเซ็ตลายใหม่สุดคุ้ม แถมฟรี โอลิเวล่าชุดเซ็ตจำนวน สี่ เซตคละลายไม่ซ้ำแบบ จากราคาปกติรวมของแถม สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรเลย
เคล็ดลับจุดเก่งของอ้ำที่หอมยาวนานถึง สิบสี่ วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน สิบสี่ วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target เทคโนโลยี ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที Dove Intense Repair มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
กลับเข้ามาข่าวเย็นช่องวันครับพาไปดูเรื่องราวนี้ครับถูกสังคมตั้งคำถามถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่